ช่วยข้าที ช่วยข้าที สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน มานั่งฟังเรื่องราวที่ช่องสังวาลย์ชอบเล่าจะนำเสนอในวิดีโอนี้กันค่ะ แล้วก็คิดว่าเรื่องราวแบบนี้ก็มีอีกหลายคนอาจมีประสบการณ์แปลกๆแบบนี้เช่นกันมาฟังกันค่ะ สมัยนี้แม้จะเรียกสมัยใหม่แต่ก็ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เป็นสิ่งเร้นลับที่ยังปรากฏอยู่ซ่อนตัวตามซอกมุมต่างๆอีกหลายที่ที่ยังมีคนพบเห็นอยู่ ดังเรื่องราวของนางตะเคียนหรือลุกขเทวีซึ่งคงเป็นลุกขเทวาภาคพื้นดินอีกรูปแบบหนึ่งหรือมีวิมานอยู่ภาคพื้นดินหรือตามต้นไม้ต่างๆแต่ก็แปลกดีตามผู้เล่าสังเกตชื่อถ้ามีวิมานอยู่ตามต้นไม้อื่นๆเรียกนางไม้ตามต้นกล้วยเรียกนางตานี และถ้าเป็นต้นไม้ที่เป็นจิตของผู้ชายเรียกว่าลุกขเทวดาแต่ถ้าอยู่ที่ต้นตะเคียนกลับเรียกนางตะเคียนมันก็ดูแปลกๆแตกต่างเนาะและเคยได้ยินผู้รู้บางคนบอกว่าที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับของแบบนี้ว่าถ้าเป็นต้นโพจะเป็นลุกขเทวดาเท่านั้นจะไม่มีเป็นหญิงซึ่งล้วนแล้วก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อในแง่มุมต่างๆและอาจเป็นประสบการณ์ของใครบางคนเท่านั้นหรือก็อาจเป็นความเชื่อพื้นบ้านที่เราเล่าต่อๆกันมาสำหรับเรื่องราวนี้ลุงดำเป็นชายสูงวัยที่เป็นคนมีอัธยาศัยดีอยู่ในศีลในธรรมวันนี้ลุงดำได้เดินไปตลาดและผ่านตรงหน้าร้านญาติผู้น้องของคือก็คือป้าศรีขายขนมหวานพวกขนมตะโก้หม้อแกงถั่วแปบขนมด้วงขนมกล้วยและอีกหลายชนิดผัดเปลี่ยนหลากหลายขนมด้วยกันซึ่งลุงดำก็ร้องทักป้าศรีออกไปผู้เป็นน้องว่า
วันนี้ขายดีสีสีเอ้ยขอให้ขายดีทุกๆวันนะ
แล้วก็หยุดพักเหนื่อยลุงดำหยุดพักเหนื่อยอยู่ข้างร้านป้าศรีลุงดำแกเดินจากบ้านมาน่ะขณะนั้น มีผู้หญิงคือมีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาซื้อขนมร้านป้าศรี ลุงดำยืนดูป้าศรีขายขนมอยู่ แต่อาการของหญิงสาวคนดังกล่าวก็เริ่มมีอาการแปลกๆยืนซวนเซเหมือนจะล้ม แล้วก็ยืนตรง คือยืนเหมือนคนจะเป็นลมล้มลงนะ เสร็จแล้วก็ยืนตรงเด้งขึ้นมาเลยเหมือนแบบตรงขึ้นมาเลย แต่ผิวของผู้หญิงคนนั้นสิ มันเริ่มออกค้ำๆเขียวๆดวงตาเขม็งจ้องมองมายังลุงดำแล้วพูดด้วยเสียงเข้มๆว่า ช่วยฉันที ช่วยฉันที ลุงดำเอ๊ะในใจเลยพูดแปลกๆเพราะเธอมองมาที่ลุงดำด้วยลุงดำเลยถาม ผู้หญิงคนนั้นว่า
เอ็งจะข้าช่วยอะไรอ่ะข้าจะช่วยยังไงอ่ะข้าจะช่วยเอ็งได้ยังไง แล้วนี่เอ็งเป็นอะไรเอ็งล่ะ
ช่วยข้าทีข้าไม่ใช่นางคนนี้นะ แต่ข้ามากับมัน ข้าคือนางตะเคียน นาง พูดพลางก็มองมาที่ลุงดำตาเขม็ง แปลก ผิวกายตอนนี้คล้ำเขียว ลุงดำบอกว่าขณะนั้น แกเองก็แปลกๆเมื่อได้ยินหญิงสาวคนนั้นพูด ตัวแกเองก็เห็นภาพในความคิดของแก เป็นหญิงสาวสามคนอยู่ในต้นไม้ต้นเดียวกัน ลุงเลยพูดกับหญิงคนนั้นว่า
เอ้าพระเอ็งเป็นนางตะเคียนทำไมต้นไม้ต้นเดียวเอ็งอยู่วนสามคนเลยเหรอ
หญิงคนนั้น ที่มีนางตะเคียนแฝงอยู่ก็ตอบกลับว่า อดีตในยุคเก่า สมัยกรุงศรีอยุธยา ข้ามีพี่น้องสามคน บ้านเมืองเกิดศึกสงครามผู้คนล้มตายข้าสามพี่น้องก็ตายในคราวนั้น และศพของข้าสามคนได้ถูกนำมาฝังไว้ใต้ต้นตะเคียนนี้พวกข้าสามคนพี่น้องหลังจากตายแล้วก็เลยได้สิงสถิตอยู่ณต้นตะเคียน ต่อมาต้นตะเคียนมันแห้งเฉา ยืนต้นตายหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่ามันตายพรายนั่นแหละ ก็มีคนมาตัดต้นตะเคียนลง แต่เขากลัวเกิดโทษภัยจากนางไม้หรือนาง เขาว่าเป็นนางตะเคียนนั่นแหละ เขาก็เลยเอาตะปูสี่ความยาว4 นิ้วลงอาคม มาสะกดพวกข้าให้ติดต้นติดไว้กับต้นไม้นี้ ซึ่งมาสะกดข้าก็เลยย้ายไปไหนไม่ได้ ข้าจะเปลี่ยนวิมานของข้าที่เป็นต้นไม้ก็เปลี่ยนไม่ได้ ต้นไม้ต้นนี้อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในอยุธยา ในปี 2554 น้ำท่วมหนัก ลำต้นและกิ่งก้านของข้าที่ถูกตัดลงก็ลอยตามน้ำละเกะละกะไปหมด หลวงพ่อที่วัดก็ได้เก็บเอามารวมกัน แต่นางคนนี้ที่ข้ามากับมันเนี่ยได้ไปทำบุญ และขอ บางส่วนของต้นตะเคียน ที่ลอยอยู่ในวัดมาซ่อมเรือของมัน ข้าก็เลยมากับมันได้ นางคนนี้มันเป็นคนดีมีน้ำใจ ชอบทำบุญทำกุศล และส่งบุญให้ข้าด้วย แต่ตอนนี้ลูกชายมันถูกพวกสัมภเวสี อื่นๆที่ ลูกชายมันเจอ เล่นงาน ชอบชักชวนลูกชายมันไปตะเล่นหลังป่าช้า หลังที่ ใกล้ๆบ้านมัน ข้าวปลาอาหารไม่ยอมกิน ไปเล่นอยู่กับพวกนั้นพวกผีพวกนั้น พวกผีพวกนั้นก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกับลูกมันแน่ ข้าเป็นห่วงพวกมันและก็สงสาร แต่บารมีของข้ายังไม่แก่กล้าพอที่จะช่วยพวกมันได้ เพราะข้าเห็นท่าน ข้าดูแสงกายของท่าน ท่านสามารถช่วยได้ ข้าเห็นแสง บุญแห่งการบำเพ็ญของท่าน ท่านได้โปรดช่วยมันทีนะข้าขอร้อง ลุงดำเลยกล่าวว่า
จะช่วยอย่างไรอะข้าไม่ใช่หมอผีซะหน่อย เอาอย่างนี้ ความเชื่อของคนพุทธก็ต้องสวดมนต์แผ่เมตตา ให้ทุกสรรพจิตเป็นสุขและอย่าเบียดเบียนกัน ถ้าพวกเชื่อในด้านวัตถุมงคล บางคนก็ขออัญเชิญบารมีเหรียญหรือรูปของท้าวเวสสุวรรณมาคล้องคอเพราะเชื่อกันว่าท่านท้าวเวสสุวรรณท่านควบคุมวิญญาณทั้งหลาย วิญญาณทั้งหลายจะกลัว
ระหว่างนั้นหญิงสาวคนนั้นก็เริ่มมีอาการปกติ ลุงดำก็แนะนำ หญิงสาวคนนั้นอีกครั้งหลังจากที่นางตะเคียนออกจากร่างแฝงที่แฝงมากับหญิงสาวคนนั้น แล้วก็ให้ทำอย่างไรเหมือนอย่างที่คุยไว้กับนางตะเคียน ก็คือได้พูดใหม่อีกครั้งให้ผู้หญิงคนนั้นได้รับรู้ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าขณะที่นางตะเคียน ได้คุยกับลุงดำเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกแต่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้เขาก็ทราบแล้วที่ว่าลุงดำได้คุยกับนางตะเคียนไว้เช่นไร หลังจากนั้นลุงดำก็ได้เดินทางไปยังตอตะเคียนที่ยังเหลืออยู่ที่นางตะเคียน ได้บอกเล่าให้ฟังณที่นาง และก็ซึ่งเป็นตอตะเคียนที่ลำต้นใหญ่เหลือแต่ตอและมีศาลนางตะเคียน ซึ่งในศาล มีรูปแทนนางตะเคียนอยู่3คนเรียงกันอยู่ทำเอาลุงดำถึง กับอึ้งไปเลยทีเดียวว่ามันมีอยู่จริง และลุงดำก็คือ ตัวแทนเดินเรื่องแทนเจ้าของประสบการณ์นั่นเอง เรื่องของนางตะเคียนขอร้อง อันนี้นั่นเอง แต่เรื่องพระที่วัดที่อยู่ของตอต้นตะเคียนที่วัดในอยุธยาก็เล่าว่า เขามีอยู่ครั้งหนึ่ง หมายถึงว่า ลุงดำเนี่ยได้ไปที่วัดแล้วก็เจอตอตะเคียนแล้วก็ไปเจอหลวงพ่อที่วัดนั้นนะ ก็ พระก็ได้เล่าให้ ลุงดำฟังว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งอะหลังจากน้ำลดก็กวาดรอบบริเวณ ที่ วางต้นตะเคียนที่โค่นลงมาแล้ว แล้วนำใบไม้ใบหญ้าที่มันลอยสเปะสปะอีกครั้งตอนน้ำท่วมเนี่ยมาสุม กองไว้แล้วก็เลยสุมไฟเผาเสียจะได้เกลี้ยงเกลา ไม่ดูรกหูรกตาก็คือเผาพวกใบไม้เศษอะไรที่มันลอยสเปะสปะนั่นเอง แล้วก็ กองไฟที่สุมนั่นก็อยู่ใกล้ๆศาลนางตะเคียนนั่นแหละ ไอ้ใบไม้ที่สุมนั่นมันลุกลามไปติดต้นตะเคียนที่มี แล้วก็ หลวงพ่อเนี่ยกับเราอ่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะมันรีบเดินมาจากทางไหนก็ไม่รู้หลวงพ่อไม่ทันได้สังเกต มันรีบตามหลวงพ่อที่อยู่ไม่ไกลจากไอ้กองที่สุมไฟเผาเศษใบไม้เศษขยะเนี่ยนะ มันก็รีบเดินมาเลยว่าหลวงพ่อหลวงพ่อไฟติดต้นตะเคียนแล้ว ยกต้นตะเคียนหนีออกจากกองไฟทีนั่น หลวงพ่อก็ ยกคนเดียวไม่ไหวอะก็บอกนางว่าใครยกไม่ไหวหรอก แต่เดี๋ยวจะไปตาม คนมาช่วยยกหน่อย ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าหลวงพ่อไปตามเถอะทางข้างหน้าวัดเนี่ยมันมีคนเล่นบอลอยู่ 5-6 คน หลวงพ่อไปตามมันมาช่วยยกก็หลวงพ่อยกคนเดียวก็คงไม่ไหวแล้ว หลวงพ่อก็รีบเดินจ้ำไปเลยหน้าวัดยังไวเพื่อไปดูคนหน้าวัดว่า มาช่วยกันยกต้นตะเคียนหนีจากกองไฟที เดินไม่ได้สักหน่อยยังไม่ทันถึงหน้าวัดเลยไอ้หนุ่ม4 5 5 6 คนนั้นก็ รีบเดินจ้ำกันมาอย่างเร็วเลยบอกมีผู้หญิงมาตามบอกหลวงพ่อเรียกให้ไปช่วยยกต้นไม้หนีกองไฟหน่อยหลวงพ่อถึงก็เฮ้มันไปตอนไหนวะแป๊บเดียวก็คือผู้หญิงคนนั้นพูดกับหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อก็รีบไปยังเดินไปไม่ทันเท่าไหร่เลยไอ้หนุ่มพวก 5-6 คนนั้นก็เดินสวนมาแล้วบอกว่ามีผู้หญิงตามแต่หลังจากที่หลวงพ่อเดินผละมาจากที่ผู้หญิงมันขอร้องให้ช่วยนะหันไปมันก็ไม่มีละ แล้วก็ ไปเจอไอ้ 5-6 คนเนี่ยมันก็เดินสวนเข้ามาหลวงพ่อก็ยังนึกแปลกใจอยู่เหมือนกัน แล้วก็เลยไปช่วยกันทั้งหลวงพ่อและก็เจ้าหนุ่ม 5-6 คนที่เล่นบอลอยู่หน้าวัดเนี่ยประจำ แล้วก็คุยกับว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนั้นมันเป็นใครนะไม่รู้จักมันมาบอก แล้วก็แปลกใจที่ว่ามันบอกเสร็จเดินไม่ทันกี่ก้าวเลยพวกเองก็เข้ามาพวกเองรู้จักไหมเนี่ยว่าเป็นใคร ทั้งหลวงพ่อและก็พวกชายหนุ่ม5-6 คนนั้นก็บอกว่าไม่เคยคุ้นหน้านะผู้หญิงคนนี้แล้วก็ไม่รู้จักแล้วมันก็แปลกที่ว่ามันไม่ใช่คนแถวละแวกวัดด้วยหน้าตาแปลกๆก็ยังเป็นปริศนากันอยู่เลยว่าหญิงคนนั้นเป็นใคร นี่ก็เป็นเรื่องราวแปลกๆที่ประสบพบเจอกัน เป็นประสบการณ์ของคนเจอแต่ใครจะเชื่อหรือไม่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ที่แวะมารับชมรับฟังกันค่ะ อ๋อแล้วก็ตอนท้ายนะลุงดำได้บอกว่า นางตะเคียนน่ะ ที่บอกวันนั้นน่ะ เขาเหมือนโมโหอะไรสักอย่างว่าคนชอบว่า เขาเนี่ย เรียกว่าผีนางตะเคียนหาว่านางตะเคียนเป็นสัมภเวสีอะไรแบบเนี้ยเขาไม่ชอบให้ใครมาเรียกเขาอย่างนั้น ลุงดำก็ยังพูดไปต่อไปเหมือนกันนะลืมเล่าลุงดำบอกลืมเล่าให้ฟังว่า มีตรงท้ายเนี่ยว่านางตะเคียนได้กล่าวถึงตรงนี้ด้วย ลุงดำก็เลยพูดเหมือนเป็นกำลังใจให้กับคนนางผู้หญิงที่เรียกว่านางตะเคียนนี้ว่า คำว่าสัมภเวสีเนี่ยมันก็หมายถึงผู้รอเกิด แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่พอใจนี่ คำว่านางตะเคียนอาจเป็นภพภูมิหนึ่งก็คือได้เกิดแล้วจากการตายจากคนธรรมดาไปเกิดภูมิหนึ่งซึ่งเป็นลุกขเทวาลุกขเทวีก็เรียกว่าเป็นภูมิหนึ่งเขาอาจจะไม่ใช่สัมภเวสีก็ได้อย่างท่านเข้าใจนะอย่าไปโกรธเขาเลยบางทีคนเขาก็ไม่เข้าใจเนี่ยตรงเนี้ยลุงดำก็ยังเล่าให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อก็ยักหน้างึกงึก เรื่องราวตรงนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะคะเพราะว่า จริงๆแล้วลุงดำก็ได้แนะนำ การแก้ไขที่ว่าผู้หญิงคนนั้นที่นางตะเคียน แฝงไป เพื่อขอความช่วยเหลือ จากการที่ได้ไปเจอลุงดำผู้เป็นคนปฏิบัติมีบุญบารมีพอสมควรก็ ลุงก็แนะนำไปเรื่องราวตรงนี้ก็เป็นเรื่องแปลกๆอยู่เหมือนกันว่าก็ไม่นึกว่าจะได้เจอลุงดำว่า ก็แปลกดีเลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังว่าอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยของโลกนี้ก็ยังมีเรื่องราวแบบนี้อีกนะ ตรงนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันค่ะ ยังไงแล้วก็ ถ้าไม่เชื่อไม่คิดว่ามันมีอยู่จริงในโลกนี้ก็ถือว่าเป็นความบันเทิง หรือว่าเป็นประสบการณ์ที่แชร์เพื่อความบันเทิงก็แล้วกัน แล้วสุดท้ายนี้ผู้เล่าเองก็ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะคะ ในการรับชมวิดีโอของเรา สวัสดีค่ะ